ส่วนเรื่องหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินหมื่นในเฟส 3 ที่จะแจกให้กับอายุ 16-20 ปีนี่ล่าสุดยังงงนะเพราะว่าเมื่อวานนี้หลังจากการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเศรษฐกิจเนี่ยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เองรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยบอกครับว่าเงินหมื่นเฟสนี้สามารถเอาไปจ่ายค่าเทอมไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ล่าสุดวันนี้คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลนะครับรัฐมนตรีช่วยคลังออกมาเบรกนะครับว่าไม่สามารถนำเงินหมื่นในเฟสนี้ที่จะให้น้องอายุ 16-20 เนี่ย ไปจ่ายค่าเทอมไม่ได้นะจ่ายค่าโทรศัพท์ค่าน้ำค่าไฟไม่ได้แล้วครับ วันนี้คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลนะครับรัฐมนตรีช่วยคลังพูดถึงเงื่อนไขการใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทเฟส 3โดยบอกว่าค่าเทอมค่าโทรศัพท์มือถือค่าน้ำค่าไฟหรือค่าบริการต่างๆนั้นถือเป็นค่าบริการครับไม่ได้เข้าร่วมในโครงการนี้ยืนยันว่าไม่สามารถใช้ได้ โดยให้คิดง่ายๆว่าเงินต้องเอาไปแลกสินค้าเพื่ออุปโภคบริโภคจะไปใช้บริการไม่ได้ดังนั้นค่าเทอมค่าโทรศัพท์มือถือถือว่าเป็นค่าบริการจึงไม่สามารถใช้ได้ ท่านตกลงกันก่อนนะฮะไปคุยกันก่อนนะครับ ทั้งนี้มีร้านค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมได้ประมาณ8กลุ่มก็คือร้านขายสลากกินแบ่งร้านขายสุราร้านขายบุหรี่สถานีน้ำมันเป็นต้นแต่ร้านค้าในสถานีน้ำมันสามารถใช้ได้ครับถามว่าจะมีการควบคุมการขายเหล้าและบุหรี่อย่างไรในเมื่อไม่มี negative list ไว้คุณเผ่าภูมิบอกว่าการไม่มี negative list เป็นเรื่องของการบริหารจัดการที่ทำให้ประชาชนใช้จ่ายง่ายขึ้นเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ สะดวกจับจ่ายใช้สอยประชาชนสามารถรู้ได้ว่าร้านไหนซื้อของได้ร้านไหนซื้อไม่ได้โดยตัวระบบหากเจาะไปตามรายสินค้าการบริหารจัดการจะยากมากทำให้เกิดความสับสน คุณเผ่าภูมิบอกว่าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการและขั้นตอนการเบิกเงินเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนก็คือร้านค้าที่อยู่ในรอบ2สามารถเอาไปขึ้น cash out ไม่ว่าจะอยู่ในระบบภาษีหรือไม่อยู่ก็ตามซึ่งทำให้ง่ายขึ้นเพราะมีการรับฟังจากร้านค้าในรอบที่2ระบุว่า cash out ในระบบภาษีเงินจะหมุนเข้าร้านใหญ่อย่างเดียวก็เลยเปลี่ยนแปลงให้ร้านเล็กสามารถ cash out ได้ลองคิดภาพง่ายๆเมื่อไปซื้อร้านหมูปิ้งต่อที่1ร้านหมูปิ้งยังไม่สามารถไป cash out ได้ร้านหมูปิ้งก็เอาเงินไปซื้อร้านผักข้างๆถึงแม้ว่าร้านผักข้างๆจะไม่ได้อยู่ในระบบภาษีก็สามารถมา cash out ได้แล้วเพราะถือเป็นเงินหมุนในรอบที่2นะครับอันนั้นคุณ เผ่าภูมิพูดวันนี้นะฮะสวนทางกับคุณจุลพันธ์เมื่อวาน วันนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยก็เลยออกมาพูด ลักษณะแก้เก้อนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็พูดเสริมคุณเผ่าภูมินะฮะถึงคำตอบเมื่อวานนี้ก็ ติงสื่อนะฮะบอกว่า เอาอย่างนี้คราวหลังเนี่ย ขอให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยส่งคำถามมาก่อนได้ไหมล่ะนะฮะ แล้วก็ย้ำว่า ประชาชนเนี่ย สามารถเอาเงินไปซื้อสินค้าได้นะฮะก็ย้ำกับสื่อออกมาแบบนี้ฮะ